สวัสดีครับ วันนี้ก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณพี่ชานะครับ เจ้าของเจ้าของบ้านนะครับ รับซื้อ อ่าป่ามันเนาะรับซื้อมันนะครับ ก็ได้รับ ความไว้วางใจนะครับ ติดระบบ ชุดนอนนานะครับ ระบบออฟกริด สามพันวัตต์นะครับ อันนี้พร้อมติดตั้งนะครับ ราคาจะบอกราคาก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมติดตั้ง นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว charger นะฮะ charger เอ็ม พี พี ที นะครับ ของยี่ห้อเลกกี้นะครับ ตัวนี้ สี่สิบ แอมป์นะครับ สี่สิบ แอมป์ แล้วก็จะมีเฟสป้องกันการฟ้าผ่านะครับ แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์แบตนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์จ่ายโหลดนะครับ จะเป็นตัวป้องกันตัวตัวต่ำตัดเนาะ ตัวนี้ตัวป้องกันโหลด บางครั้งลูกค้าใช้งานเยอะก็จะนี้ตั้งค่าไว้ให้ไม่ให้มันจ่ายเกิน หรือว่าแบตเตอรี่ต่ำก็จะทำให้ไม่จ่ายโหลดนะฮะ เพื่อป้องกันแบตแบตเตอรี่น็อกเนาะ ตัวนี้ดูชมครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าเขาเป็นแบตเตอรี่เป็นตะกั่วกรดเนาะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ลูกใหญ่เนาะ ชุดนี้ จะมีแผงมุลเลอร์นะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผงนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์เทอรอยนะครับ อินเวอร์เตอร์เทอรอย สามพัน วัตต์นะครับ หรือว่า สาม กิโลวัตต์นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็แบตเตอรี่สอง อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ สองลูกนะครับ แล้วก็พร้อมสายนะครับ พร้อมติดตั้งเลย ตัวนี้โจทย์ลูกค้าที่เขาให้มาก็คือ จะมีปั๊มน้ำสองแรงนะครับ ปั๊มน้ำเอามาใช้งานนะครับ ปั๊มน้ำสองแรงเป็นปั๊ม submerse นะครับสองแรงใช้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็จะเป็นใช้แสงสว่างภายในอาคารเลยนะครับ ภายในอาคารเลยนะครับ ตัวนี้ใช้กับตัวตาชั่งนะครับ ตาชั่งรับซื้อมันนะครับ อลองดูนะฮะ ว่ามันท่านใด นะ ร้านมันนะครับ ก็ ขอบคุณ คุณพี่ชาเนาะที่ได้รับความไว้วางใจทางร้านนะครับ หรือว่าทางทีมช่างนะครับ ช่างต้นนะครับ ตัวนี้ พัดลมทีวีนะครับ เปิดพร้อมเลยนะครับ แสงสว่างนะฮะตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ นี่เขาใช้งานนี้เลยนะฮะ ครบนะครับ เต็มรูปแบบนะครับ พร้อมใช้งาน บอกอีกทีนึงนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ช่างต้น เบอร์ช่างต้นนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม ห้า เก้า แปด สาม หนึ่ง นะครับ